อืม พอยัง
ก็ ครับตอนนี้ลุงต่อพากินพาทำมาเที่ยวโดนป้านาไถเต็มหัวแล้วครับขาววอกเลย ทรงวินเทจ กำลังเล็มครับกำลังเล็ม เล็มข้างๆ เอาใบมีดโกนเล็ม เคยไปตัดผมร้านตัดผมแล้วตัดผมทรงอะไรให้ก็ไม่รู้ หางตรงหางเต่ายาวไปเลย ป้านารำคาญ ป้านาบอกเปิด YouTube แล้วก็ตัดให้ลุงต่อเลย เดี๋ยวถ้าไม่หล่อนั้น
โดน
โดน
โกนหัวใหม่
skinhead เลยครับ วินทงวินเทจไม่ต้องตัดแล้ว ใกล้จะเสร็จเดี๋ยวอาบน้ำสระหัว ไปตลาดนัด ไปตลาดนัดปะเนี่ย
ไปไป
<coughs> ยอด กลัวสามีจะไม่หล่อ ตาก็ไม่ดีตัดผมต้องใส่แว่นแล้ว ตัดบ่อยๆเดี๋ยวก็เก่งครับ คุณป้านา เดี๋ยวลุงต่อหนุ่มอยู่คนเดียวแหละ หนุ่มไปไหนก็ไม่รอดละ ชีวิตนี้ฝากไว้กับป้านาละ อืม ทรงวินเทจ ล้อหล่อ ชมตัวเองก็ได้ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำสระผม โกนหนวดด้วยนะหนวดยาวเลย เสียบุคลิกนะ ในที่
เดี๋ยวหู
ในที่สุดก็สำเร็จจนได้ ทรงวินเทจ ไถซะหัวขาวเลย กว่าจะไถเสร็จ เถียงกันน่าดู <laughs> มันก็มีแหว่งบ้างนิดๆอะไรครับ แต่อย่าไปสนใจ เมียตัดให้
ตายังไม่ค่อยดี
โอเค ผมว่าโอเคแล้วนะป้านา
ค่ะ อาบน้ำล้างผมออก
อืม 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 เป็นไง ฝีมือป้านาตัดผมทรงวินเทจ
หันหลัง
อย่าหันหลัง ผมผมแหว่ง <laughs> โอเคครับ เจอคลิปหน้าไปอาบน้ำก่อน